วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
สถานการณ์น้ำท่วมยิ่งเพิ่มหนักขึ้นเมื่อน้ำยิ่งหลากหลายเพิ่มในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั้งในระดับความสูงและพื้นที่ความกว้างถนนหนทางในการสัญจรเริ่มติดขัดและถูกตัดขาดไปหลายพื้นที่ทำให้พี่น้องประชาชนที่จมอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังได้รับความลำบากเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นการช่วยเหลือกองทัพบกน่าจะเป็นกำลังหลักที่สุดในขณะนี้ในการตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับสำหรับนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่งดการเดินทางไปเยือนระหว่างประเทศในสถานการณ์ที่เป็นอยู่และก็ได้เห็นถึงความพยายามความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนก็ขอให้สำเร็จเพื่อที่จะบรรเทาเบาบางความเดือดร้อนของประชาชนลงได้สนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ